เรามาไถดัน ทางให้ กว้างขึ้นนะคะ สำหรับเราเอารถเข้ามาได้นะคะนี่ เมื่อก่อนแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ก็ยังเข้าไม่ได้นะคะ เพราะมีความรกมากนะคะ อ่า เราจะมาเอารถไถดันทำทางไปก่อนเลยค่ะ นี่เข้าป่าข้าวโพดของเรานะคะ ข้าวโพดของเราได้หนึ่งเดือน ข้าวโพดอาหารสัตว์นะคะนี่ นี่เราทำทาง แล้วเราจะเอารถเข้ามาทางนี้แหละค่ะ เหยียบสาย เหยียบสาย ท่อหัก ท่อ ท่อ ท่ออันนู้นหัก <laughs> เหยียบสายนะคะนี่ ไปต่อจ้า เมื่อก่อนแถวนี้จะรกมากนะคะนี่ รถเข้าออกไม่ได้เลย เราก็เลยมาดันนะคะ อ่า ดันออกไปเลย เข้าป่าไปเลยสมศักดิ์ เราจะได้เอารถเข้ามาจอดด้านในเลยนะคะนี่ เวลาเรามาสวนข้าวโพดของเราเราก็ จะได้เอารถเข้าไปจอดด้านใน ดันเข้าป่าไปเลยจ้า สายหลุดอีกแล้ว สายหลุดอีกแล้ว เดี๋ยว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  สายตกบ่อย